ทำความเข้าใจกับคุณผู้หญิงนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยากหน้าขาวหน้าสวย นะครับรูปร่างดีผิวพรรณดี
ค่ะ
อันนี้เป็นธรรมชาติซึ่งมีอยู่เยอะ นะครับอย่างยาครีมทาหน้าทำให้หน้าขาวหน้าสวยก็มี นะครับทำให้ผิวพรรณดีก็มี นะครับแต่ต้องอย่าลืมนะครับ ตัวภายในต้องสวยด้วยเช่น หนึ่ง จะต้องเป็นคนแข็งแรง สอง จะต้องไม่มีกลิ่น ไม่ว่ากลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นผมกลิ่นใต้ร่มผ้าหรือกลิ่นที่ไหนต้องไม่มี สาม ร่างกายจะเวลามีเมนมีประจำเดือนผู้หญิงต้องอย่าปวดท้อง มีเมนดี นะครับเพราะถ้า และโดยเฉพาะคนที่มดลูกไม่ดีเนี่ยฟังให้ดีนะครับ ไม่มียาแก้นะครับบอกก่อนมาหาหมอเสงนะเดี๋ยวเดียวก็หาย มดลูกไม่ดีเป็นไงหน่วงท้องน้อยนะครับ ท่านหน่วงท้องน้อยบ่อยๆแล้วตกขาว จะตกขาว นะครับแล้วเมนก็มาเป็นริมๆมาเป็นก้อนๆมาบ้างไม่มาบ้าง แล้วเวลาตกขาวก็บางทีบางคนก็เกิด มีอาการคันในช่องคลอด ต้องอย่าลืมนะครับ อาการที่ผมพูดอย่างตกขาวมากๆหรือหน่วงท้องน้อยอะไรต่างๆเนี่ย เจ็บมดลูกนะครับ มดลูกจะแห้งจะไม่มีน้ำหล่อลื่น แล้วท่านต้องใช้เจลไปช่วยครับมันจะช่วยได้เท่าไหร่เดียว นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยไม่เหมือนกันครับ เรากินปั๊บ สมุนไพรนะ ว่านชักมดลูกเอาผมบอกชื่อให้เลย ว่านชักมดลูกหมอเสงนะ พอกินปั๊บ อาการตกขาวหน่วงท้องน้อย นะครับแล้วก็กินคุณจะมีกลิ่นที่ไหนจะหายหมด แล้วแปลกนะครับคนกินว่านชักมดลูกเนี่ย กินปากจะมีเสน่ห์มากเลยเพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกเนี่ยผู้หญิงกินแล้วจะมีเสน่ห์ พูดง่ายๆแต่ภายนอกท่านจะแต่งตัว ไป ใช้ครีมทาหน้าสวยเท่าไหร่นั่น อันนี้แล้วแต่ท่าน
ภายนอกค่ะ
แต่ภายในเนี่ยถ้าท่านมีปัญหาตามที่ผมพูดเนี่ยว่านชักมดลูกหมอเสงเนี่ยครับ ท่านจะมาหาผมไม่ได้ซื้อจากสมาชิกผมก็ได้
มีตัวแทนจำหน่ายเยอะนะคะ
เอางี้ขวดนึงได้ผล เพียงแต่ท่านกินแล้วควรจะกินหลายๆเดือน มันจะได้คงที่ เพราะอาการของท่านเป็นมาตั้งหลายปีแล้วกินยาขวดเดียวบอกว่าหายตลอดชีวิตไม่มี ท่านจะต้องกินมากหน่อย นะครับ